เอาปลาปักเป้าไหมกูให้กินเอาไหมปลาปักเป้าไหมส่งไปให้
เผาไว้ เอามาพี่ อี เอ็ม เอส
ต้องกินนะแต่ต้องกินนะกูส่งไปอ่ะ
อย่านะ
โอเคเดี๋ยวผมไปเอาให้ผมไปเอาให้
ต้องกินนะ
ตายพี่
เอา
ปักเป้าในพิษ
โอเค
อันไหนบ้างวะ
เหี้ยตกใจสัตว์มึงเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
ผมว่าตายหาเพราะวินไม่ได้ใจหา creeper หรอก
เอาไปเดี๋ยวกินนะไปดูวินไปดูด้วยมันกินเปล่า
มันย่างไม่ได้มันกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ให้มันเด็ก มันกินได้เลยกินได้เลย
กินได้เลยเหรอ
ต้องกินนะย่าต้องกินดูมันกินด้วยดูมันกินด้วยมันกินเปล่า
เอาไป เอาไปพี่อา โอ้โห
อืมไอ้เหี้ยแจ๋วเลยเหี้ยบอกกูกินได้แม่งโลกหมุนเลยตอนนี้มาดูกัญชาเลยอะ
ตอนนี้ก็กำลังเมาพิษอ่ะพี่เมาพิษอยู่เนี่ย
โอ้ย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  โอ้ยพี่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 จะอ้วกเหลือครึ่งดวงอะ
ในผมผมผมลองกินหน่อยผมขอกินหน่อยมันเป็นยังไงอ่ะอยากรู้
ลองดูอะ feel แบบนั้นเลย smoke weed อะ
โอ้กินวี
เนี่ยกูอยากลองกินดูบ้างว่ายาบูอย่างนั้น
ว้าวโอ้เหี้ยโคตรเหี้ยโอ้โอ้ผมผมดื่มนมแป๊บพี่โคตรเหี้ยเหี้ยจัด
เหมือนลองอะไรวะ อย่างนั้นเลยวะ
ผมบอกแล้วพี่
โอ้เหี้ย
ไม่ยังกูตกปลาเบิร์นอยู่
เอาพี่พี่ของคนดีลองดูลองดู
อ่าโอเค
ของดีจัดของดีจัด
เหี้ยอุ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 ้ย
โอ้
แบกกระเป๋าแบกกระเป๋า
สร้างกำแพงดิมึงสร้าง
แอดมิน
แล้ว
กำแพงดิโง่
กูจะตายเหี้ยกูจะตายสัส
โอ้ย กูไปแล้ว
กูจะตาย
ไม่ได้คุยกัน
เหี้ย
มึงไม่สร้างกำแพงวะ
โดนหมูขุด
ไปเอ้ย
บล็อกไม่พอบล็อกหมด
แล้ว
โอ
แล้ว
มึงไม่เอาบอกม้า
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ยมันกูไม่รู้ไงว่าเราต้องบู๊ขนาดนี้ไง
พี่ พี่วินไปห้ามเขาก่อนพี่วินพี่วินไปห้ามเขาก่อนพี่
กลับมาตัวเปล่าเลย
กูฟังเสียงกูก็พอรู้แล้วว่ามันวุ่นวายแค่ไหน
ไอ้เหี้ยเราไม่เอาบล็อกมากูงงเลยสัตว์
เอาไอ้เหี้ยมันบล็อกมาหมดแล้วไงกูไม่รู้ไงต้องบูกูจะไปขุดบล็อกไง
มึงมานรกไม่รู้ได้ไงวะ
ไม่ <laughs> ไม่กูจะไปขุดบล็อกที่นู่นไงเมื่อกี้
เออเขาจะมาขุดบล็อกที่นรกใช้ไงพี่
แบบเพื่อเอาบล็อกมาใช้ไงใช่
ถึงเขาจะสุ่มได้อะไรก็ตามอ่ะแต่เขาจะหาใหม่เข้าใจไหม
<laughs>